หลังเลข8
โอเค ชี้มากเลย
ดีแล้วมีทนายผมไม่ติดคุก ก็มองผมเป็นโจร
มีอะไรอีกไหมไม่มีอะไรใช่ไหม เกงทหารนี่ของใครวะ ฮะเกงทหารนะ นี่ เชื่อใช่ไหม นี่
สบายเราไม่ต้องเดิน
พูดจริงๆเขารัก เป็นคนแต่งซื่อ จังหวะไปเจอ
เลย
จะได้เปิดข้าวน้องเลยมันขี่
ไม่ต้องมีเลย หัวหน้าครับติดต่อไปได้ไหมครับ ได้กี่เบอร์ครับ
ที่สามแยกนี้ถังขยะนู่น ไม่คือนั้นกันเลย
ทำตามชาวบ้านปกติเนี่ยนะ
ครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเอาเกิดจับทันขนาดที่กำลังเผากันอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเจอทำไงจะสู้หรือว่าจะหนี ถ้าหนีไม่ได้ ยอมตายอย่างนั้นเนี่ย มึงตายแน่ถ้ามึงแบบนั้นมึงตายแน่เชื่อเลยขยับออกมาหน่อยก็ได้
ว่าหาว่าตำรวจเป็นคนคุมเลย กูว่าบังคับให้เราชี้ เอาสบาย